ครับสวัสดีครับผมชื่อปลาหมูนะครับผมมาจากจังหวัดภูเก็ตทำธุรกิจส่วนตัวครับวันนี้มามากรุงเทพมามาซื้อรถแล้วก็มาทำช่วงล่างครับผม เดิมที่เดิมที่ผมก็มีปาเจโร่ปีสองพันยี่สิบ อ่าสี่คูณสี่นะครับ แล้วก็บังเอิญวันนั้นได้ไปดูคลิปของของเฮีย เฮียเฮียเขาแล้วก็ตอนทำคลิปผมก็เลยชอบแล้วก็ขึ้นมาซื้อรถวันนี้แล้วก็มาทำวันนี้เลยครับ ครับผม ที่ว่าเลือกปาเจโร่ปีสองพันสิบสามนี่ครับเพราะว่าเห็นเห็นในคลิปของเฮียชายปีสองพันสิบสองครับแล้วก็เลยเลยลองดูว่าซื้อไปลุยหนึ่งคันครับวันนี้ซื้อไปลุยซื้อไปลุยที่กระบี่ครับผมแล้วก็ภูเก็ต เราติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบรถกันครับผมทดสอบรถกัน
ตอนนี้ลูกค้านะครับซื้อ Pajero Sport สองพันสิบสาม โฟร์ wheel มานะฮะ ลูกค้ามาจาก ภูเก็ตเนาะ จากภูเก็ตเลยความจริงลูกค้ามี
ครับ
มีตัวไอ้นั่นอยู่แล้วไอ้ตัวสอง
สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบเอ็ดนะ
ยี่สิบเอ็ดใช่ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดอยู่แล้ว แล้วก็บังเอิญไปเจอไปเจอตัวนี้ในคลิปของ Safari นะฮะก็เลยคิดว่า น่าใช้อ่ะรุ่นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวซื้อเสร็จก็มาแต่งที่สำนัก Safari ก็ลูกค้าอยู่ภูเก็ต บินมาที่กรุงเทพเลยเนาะมาซื้อรถแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
เอาเข้ามาที่สำนัก Safari เลยนะครับ ตอนนี้ก็
คือ
ก็มาเซ็ตช่วงล่างใหม่คันนี้ช่วงล่างของ Karrman นะฮะสี่ต้น โช้คนะครับสปริงหน้าหลังเป็นของ อ่าตัว ที เจ เอ็ม นะครับสเปคเรา test แล้วเนี่ยตอนนี้ผม test ให้คือขับนุ่มนั่งก็รู้แล้วล่ะว่าไม่เหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวขับก็จะยิ่งรู้นะครับ การขับขี่เนี่ยตอนนี้เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนสเปคสปริงด้วยโช้คเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณเกือบๆนะฮะสองนิ้ว นิ้วนิ้วปลายๆเกือบๆสองนิ้วนะครับ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย แต่อุปกรณ์ส่วนพ่วงอย่างอื่นนะครับ ผมว่า ถ้าหากว่าต้องการเก็บเนียบกว่านี้นิดนึงเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนเรื่องของปีกนกปรับองศา นะครับเพราะตอนนี้ถามว่าอาการเป็นยังไง เราไม่ดูอาการช่วงล่างนะมันมันมันดีขึ้นคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับนั่งก็จะรู้เดี๋ยวขับก็จะรู้เลยนะครับเดี๋ยวให้ตอนเนี้ย
ครับ ครับ
พวงมาลัยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันมีอาการเบาขึ้นจากเดิมนิดนึง ไม่มาก แต่ถ้าถามว่าคนไม่รู้เนี่ยก็มาขับเนี่ยผมว่ามันก็ใกล้เคียงเดิมมากนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนปีกนกเป็นแบบปรับองศาเนี่ยมันจะนิ่งขึ้นทันทีนะฮะอาการที่พวงมาลัยเบาเนี่ยมันจะหนึบขึ้นทันทีนะครับแต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนแค่ โช้ค Karrman แล้วก็สปริง ที เจ เอ็ม นะครับ ถ้าในส่วนของเรื่องของความชันของปีกนกหน้า แล้วก็พวงมาลัยที่มีอาการเบาขึ้นนิดหน่อยเนี่ย เราไม่พูดถึงเราพูดถึงเรื่องของไอ้ตัวช่วงล่างของมันเนี่ย อาการเดิมผมว่าโคลงกว่านี้เยอะ แล้วมีความกระด้างด้วยแต่ตัวเนี้ยมันมันไม่โคลงนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็ไม่แข็ง
ครับ
นะครับ มันจะดูหนึบหนึบนะครับ แต่ก็ยังไม่กระด้างคือหนุบหนึบนุ่มๆ เวลาวิ่งมันจะนิ่งๆ แต่ไม่สะเทือน
ใช่ใช่ครับครับ
ลองสังเกตดูนะครับ หลายคนก็อาจจะชอบเรื่องของ อ่าความสูงที่เพิ่มขึ้นมาแล้วทำให้หน้าเนี่ยเสมอด้านหลังนะครับ รถที่หน้าเสมอด้านหลังเนี่ย เรื่องของความสวยเนี่ยเราไม่พูดกัน บางคนชอบนะครับ บางคนชอบก็ก็ทำได้ แต่ต้องอย่าลืมว่าเวลาวิ่งเนี่ย หน้ามันจะต้องยกแล้วล่ะ <laughs> แล้วเราขับเนี่ยตามหลักธรรมดารถอะไรก็แล้วแต่เวลาเร่งเนี่ยหน้ามันจะเหินจะยกนะครับ แต่นี่ผมมีความรู้สึกเรื่องของของเบรกรถคันนี้เนี่ย มันจะมีอาการเหมือน เหมือนแบบมันเหมือนมีลื่น แต่ก็นิดๆไม่เยอะนะครับ เหมือนกับ รถเนี่ยก่อนที่จะปล่อยออกมาเนี่ยเขาเหมือนกับเขาล้างอัดฉีดนะฮะ อาจจะมีการพ่นสเปรย์น้ำมันอะไรเข้าไปก็ไปจับที่ผ้าเบรกจานเบรกนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
วันนี้รถนี่ซื้อแล้วมาเลยไง
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะลองใช้ดูนะครับ แต่ก็เบรกก็ยังอยู่อยู่นะครับเบรกก็ยังอยู่แต่ว่ามันมีความรู้สึก เนี่ยได้ยินเสียงนิดๆไหมฮะเสียงเบรกนิด
ครับ
อ่าถ้าเป็นอ่าที่ผมอ่า <coughs> ดูอาการถ้ามันเป็นอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายมากแต่ว่าจะลื่นนิดๆนะครับเบรกเบรกไปก็อาจจะ อาจจะ <coughs> ดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก็ยังอยู่นะเบรกเบรกดีอยู่เบรกใช้ได้อยู่แต่มีเสียงเสียงของมันลื่นจากไอ้จานเบรกกับผ้าเบรกที่มันจับกันนะฮะ มีนิดหน่อยเนี่ยฮะนะเสียงของมันนะนี่คือเสียงผ้าเบรกกับจานเบรกนะ ซึ่งไม่เป็นไรสิ่งพวกนี้ก็เช็คได้นะครับเช็คได้ ผมขับดูก็เรื่องของความชอบในการขับสไตล์การขับเนี่ย มันมันจะบอกไม่ได้ว่าอันเนี้ยดีแล้วล่ะเนี่ยการปรับเซตอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะบอกอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะผมชอบแบบนี้อ่าหลายคนก็อาจจะชอบอีกแบบหนึ่งนุ่มกว่านี้ แต่บางคนก็บอกที่ผมชอบอยู่เนี่ยมันยังนุ่มไป มันจะเป็นอย่างนี้มันก็นุ่มเกินไปนะบางทีเราเซตไปแล้วเนี่ยมันก็หนึบนะบางคนบอกขอหนึบกว่านี้
ครับ
เพราะว่าขับเร็วตลอดเวลาไม่เคยเบาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นก็ต้อง step เพิ่มขึ้นไปซึ่งเซตได้นะครับโช้คตัวนี้เซตได้ Pajero Sport ก็เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับดีนะครับขับได้ดีมากเลยแล้วยิ่งเซ็ตช่วงล่างเลยนี่มัน
อืม
มันนุ่มหนึบมากอ่ะพูดง่ายๆบางคนอ่าใช่ครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยชอบตระกูลโตโยต้ามากกว่าอ่า
ผมผมชอบ
Fortuner เนี่ยก็เป็นรถยอดนิยมมากๆเลยแหละคนใช้เยอะ
ครับ
อ่ามิตซูเนี่ยก็ก็ก็นิยมอยู่แต่ว่า Fortuner ก็เยอะเนี่ย
อืม
ถ้าถามผมว่าอะไรดีกว่ากันผมไม่ตอบนะพูดตรงตอบไม่ได้
อืม
<laughs> เพราะใช้ทั้งสองตัว
ก็เหมือนเหมือนที่บอกพี่บอกไปว่าผมอะก็ดูดูคลิปเฮียครับก็ก็เลย
อืม
ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาซื้อเลย
ครับ ครับ
สักคันไว้ลุยไว้ลุย
รัก ชอบอันไหนใช้ได้หมดนะครับไม่ไม่มีปัญหาเพราะว่ารถแต่ละรุ่นมันจะมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ มิตซูบิชิเนี่ยผมว่าถ้าทางเรียบเนี่ยนะ ทาง ลุยไม่มากเท่าไหร่แต่จริงๆมันลุยได้ได้แหละรถทุกยี่ห้อนี้ลุยได้หมดเลยนะครับแต่ว่าพอดูเรื่องของทางเรียบเนี่ยเหมือนมิตซูบิชิเขา เขาอ่าออกแบบมาคอนเซ็ปต์เขาคือวิ่งทางเรียบมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอาการที่มันบนทางเรียบที่มันมันเกิดขึ้นมันจะดีกว่าไอตัว ไอตัวโตโยต้าอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วยิ่งเซ็ตแล้วเนี่ยยิ่งจะจะดีกว่าคือคือถ้าเป็น standard ต่อ standard เนี่ยผมก็คิดว่า มิตซูบิชิเนี่ยขับบนทางเรียบได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะผมว่านะ แต่ถ้าหากว่าเซ็ตเนี่ยเซ็ตช่วงล่างขึ้นมาเนี่ย ตระกูลอื่นก็เซ็ตขึ้นมาให้ได้ดีได้แต่ว่าบางทีบางอย่างมิตซูเนี่ยเซ็ตไม่ต้องเซ็ตเยอะอะเซ็ต
อืม
เซ็ตเซ็ตนิดหน่อยเซ็ตพื้นฐานเนี่ยก็ขับได้ดีขึ้นไปอีกนะ
ครับ
มิตซูเนี่ย การขับขี่ของมันเนี่ย บางทีบางอย่างก็ อย่างถ้าเป็นปาเจโร่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็น standard เนี่ยมันจะนิ่มเกินไป อาการยวบเนี่ยมันจะมากนิดนึงนะครับ
ครับ
อาการโคลงเคงก็จะมีให้เห็นมากถ้าเราขับเร็วแล้วเราเข้าโค้งนะครับ ก็ได้โช้คที่ดีนะครับสักชุดหนึ่งเนี่ยก็ดีขึ้นมาเยอะละ
ครับ
แล้วได้สปริงที่ดีขึ้นมาอีกก็สองเท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากว่ารถมันมีความสูงที่เปลี่ยนไปเช่นสูงขึ้นเนี่ย ระดับสัก ใกล้ๆสองนิ้วเนี่ย มันจะมีอาการอย่างที่เราบอกว่านิดๆนะครับถ้าคนไม่ซีเรียสเนี่ยก็โอเคได้แต่ถ้าแบบคนต้องการเก็บเนียบหมดเนี่ยเอาเปลี่ยนปีกนกที่คุณภาพดีๆสักคู่หนึ่งก็โอเคแล้วแหละนะครับ แล้วถ้าได้ชุดดอกเพลาที่ดีอีกสักชุดหนึ่งเนี่ยก็เพลาก็จะตรง ชุดดอกเพลาเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้รถมันมันมันเขาเรียก handling อ่ะที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ไม่เกี่ยวนะชุดดอกเพลาแต่เป็นการรักษามุม
ครับ
องศาของเพลาขับหน้าให้มัน ตรงขึ้นมามากกว่าตอนนี้อยู่นิดนึง
ครับ
ใกล้เคียง standard ยางหุ้มเพลาเนี่ยพวกนี้มันอายุการใช้งานมันก็ได้ได้ยาวนานกว่านะครับ
ครับ
นี่กรณีที่ยกประมาณสองนิ้วนะแต่นี่มันมันอาจจะไม่ถึงนะมันประมาณนิ้วกว่าๆเกือบเกือบสองนิ้ว ก็ขับสบายนะขับสบายมากเลย รุ่นใหม่นั้นได้ทำช่วงล่างไปป่ะหรือว่าอ๋อ
ยังยังยังเลยครับยังเลยครับเนี่ย
แสดงว่าคันนี้ตอนนี้ทำช่วงล่างแล้วขับนิ่งกว่าแล้ว
ครับผมลองลองดู
หนึบกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวถ้าคันนี้โอเคเดี๋ยวก็พาคันนู้นมามาทำกับเฮียด้วย
อ๋อ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ
ครับ มาเจอ
นิ่งไหมฮะ
นิ่งครับนิ่ง
ถ้าเดิมเดิมมันจะทำอย่างนี้ไม่ค่อยจะได้ครับ
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้แข็งด้วยนะ แล้วมันก็ไม่ยวบ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
โอเคเลยครับ
ดีไหมฮะ ไม่ต้องโค้งแล้วนะ
ครับ <chuckles> ปรับขึ้นจะเหมือนเหมือนเหมือนนี้ครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับตอนนี้เบอร์เจ็ดใช่ไหมมันก็อาจจะต้องกลายเป็นเบอร์แปดอย่างเงี้ย
ครับ
แต่อย่าไปปรับเบอร์เจ็ดเป็นเบอร์เก้าไม่ได้ หรือนุ่มจากเบอร์เจ็ดเป็นเบอร์ห้าไม่ได้ต้องทีละเบอร์
อืม
จาก เจ็ดมาเป็นหก หรือเจ็ดไปเป็นแปดได้นะครับ
ครับ ใช่ครับบินขึ้นมาแล้วก็มาซื้อรถตอนเช้าแล้วก็มาทำกับเฮียเลยครับ <chuckles>
<laughs> คือไม่ได้นอนกรุงเทพสักคืนเลย
นอนครับเมื่อคืนนอนที่ใบหยก <chuckles>
อ๋ออ๋อเมื่อเมื่อคืนนอนอะไรกันนะฮะเคสอย่างนี้น้อยมาก
ครับ
ผมไม่ได้มา test อย่างนี้แบบกันทุกวันบ่อยๆไม่ไม่นะ
อืม
คือถ้าเป็นอันนี้อยู่ไกลก็โอเคแล้วฉีดมาด้วยแล้วโอเค
<chuckles>
แต่ <laughs> ถ้าลูกค้าทั่วไปก็เอาพี่ไปขับยังไงมันคือเรามั่นใจแล้วมันดีแน่นอน
ครับ ครับ
มีอะไรก็มาก็แล้วกันแต่โดยมากไม่มีปัญหาครับผมเส้นให้ก็จบ
ครับ
ไปได้เลยแล้วก็เราไม่ห่วงเพราะว่าอยู่กันไม่ไกลมากอยู่กรุงเทพอยู่อะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ